น้องคนนี้น่าสงสารน้องเนี่ยสมองไม่ค่อยสมประกอบแล้วปรากฏว่าน้องอยู่กับปู่ ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเพราะเขาบอกปู่เนี่ยอายุแปดสิบกว่าแล้วแกน่าจะหลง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 ลืมลืมแล้วแกตีหลานแบบทารุณมากดูภาพครับว่าเกิดอะไรกับเด็กห้าขวบ
อืม
กันตีมันใจ กันตีมันใจ กันตีมันใจลุงพิน ฮะเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่มันมันมันเป็นอะไรลุงพิน ไปไป ก็มันตาย เล็ก มันตายเล็กลุงพินนะมันตาย ฮะ ช่วยตีเล็ก เล็ก มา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 เอาต้นวาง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 มันนะ วางมันทางวางมันใจให้ดูมันวางก้นวางก้นวางมันก้น มันนั่งกับไม่ได้ ตู้ตายได้กันตาย ตายตายลุงพิน ไอ้ต้นต้น ต้นช่วยมันสิ ยายยายยาย ไป โอ้ ต้นช่วยไปเร็ว ก็สวยไปนี่มาแต่เออสวยก็มาลุงพินโอ้ยมันตายเด็กตายนั่นโอ้ยโอ้ยก็จะทำแบบนั้นตาโอ้ย
ครับนี่คือภาพของคุณลุงพินนะฮะอายุแกแปดสิบกว่าคุณผู้ชมครับและที่น่าตกใจก็คือว่าตัวแกเองเนี่ยเหมือนจะเตะหลานด้วยร้านนี้คือร้านชำบอกว่าน้องคนนี้พ่อแม่เขาถูกดำเนินคดีน้องก็เลยต้องอยู่กับคุณปู่เนี่ยเปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณปู่วัยแปดสิบเจ็ดปีแกน่าจะมีโรคซึมเศร้าแล้วบ้านนี้เนี่ยคุณปู่วัยแปดสิบเจ็ดต้องดูแลทางด้านน้องตูนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทางเจ้าของร้านเขาถ่ายคลิปแล้วเขาเอาลงโซเชียลเขาบอกว่าถ้าไม่มีใครช่วยเด็กคนนี้เด็กคนนี้จะต้องโดนปู่ตีตายเพราะตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้คือวันที่เท่าไหร่นะจิตดี
อืม ก็คือเมื่อวันก่อนนี้เองนะคะ
นี่เมื่อวานเอง
สิบแปด
แล้วปรากฏว่าถามว่าเกิดอะไรคือน้องคนนี้ตอนเช้าๆเนี่ยมักจะเดินมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านร้านขายของชำตัดภาพไปที่ร้านขายของชำหน่อยคนที่ช่วยเหลือเด็กคนนี้แล้วปรากฏว่าวันนี้ครับเราเดินทางไปที่คุณจุ
อืม
ปรากฏคุณจุก็เล่าให้ฟังนี่ฮะร้านนี้เลยก็บอกคุณจุและทำไมต้องลงเรื่องนี้เผยแพร่คุณจุบอกว่าตอนนี้พ่อแม่เด็กเนี่ยน่าจะติดคุกแล้วเด็กอยู่กับปู่ถ้าไม่มีใครช่วยเด็กจะโดนเฆี่ยนวันดีคืนดีเนี่ยปู่ก็จับหลานห้าขวบล่ามโซ่ไม่ให้ออกไปไหนแล้วภาพที่เห็นเนี่ยคือเด็กเนี่ยหลุดออกมาปู่ก็เลยมาตามโดยการเหมือนเอาเท้าเตะเอาไม้หวดจนกระทั่งร้านเขาบอกต้องรีบช่วยเด็กไม่อย่างนั้นเด็กตายฟังเสียงคุณจูเปิดใจหน่อยฮะ
วันมาจะเช้าจนว่าค่ำมืดเนี่ยต่อจะได้กลับบ้าน
อืม
ซึ่งวันนั้นอ่ะแกบอกว่าแกเฝ้าอยู่ว่าอย่าให้เด็กมันมาเที่ยวอ่ะ
ครับ
ซึ่งก็เลยเด็กมันวิ่งหนีซึ่งแกหยิบตามพอหยิบตามมาก็แกพอพอเด็กมาถึงก่อนอ่ะแกก็มาอีกสักพักแกก็มาถึงแกก็รัวรัวเข้ามาถึง
ครับ อืม
ตีผักเดียวเลย
ครับไม่ถึงปกติเด็กมาอยู่นี่ก็คือเด็กเขาเกเรเขาได้ไหม
ไม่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 ได้เกเรเด็ก สมบูรณ์ทุกอย่างเลยถ้าแต่แกพูดไม่ได้เท่านั้นแหละ
อืม
แกรู้ฟังหมดทุกอย่าง
คุณผู้ชมครับและปรากฏว่าวันนี้พอเจ้าของร้านเขาร้องเรียนสื่อถูกไหมฮะเราไปเจอกับปู่พินวัยแปดสิบเจ็ดปู่พินว่ายังไง
ค่ะ ปู่พินบอกนะคะ ก็ยอมรับแล้วว่าตัวเองเนี่ยป่วยซึมเศร้า ตัวเองก็อายุเยอะแล้วนะคะ คุณผู้ชม แต่เด็กต่างหากที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเราไม่ค่อยเชื่อฟัง
นี่ฮะ ตัดภาพไปดูปู่พินหน่อยนะฮะเพราะตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเจอเนี่ยนะครับผู้ชมฮะทางด้านปู่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ต้องตีหลานจริงๆแกหลงหลงลืมลืมนะฮะถ้าเปิดในคลิปเมื่อกี้ร้านคู่ขนานกันด้วยเพราะวันนี้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สุราษฎร์แล้วก็อบตไซขึงกับผู้ใหญ่บ้านลงไปช่วยเหลือเด็กแล้วนะฮะแล้ววันนี้ผู้สื่อข่าวช่องแปดก็เลยไปถามลุงปรากฏคุยไม่รู้เรื่องฮะแกหลงหลงลืมลืมแล้วถามว่าแกตีไปทำไมแกก็จำไม่ค่อยได้คุณผู้ชมครับประเด็นคือวันนี้ตอนที่ไปวิเคราะห์อาการแกเนี่ยเข้าใจว่าแกน่าจะป่วยซึมเศร้าลูกแกโดนจับอยู่ในคุกเดี๋ยวจะบอกว่าคดีอะไรนะฮะแต่ฟังสิ่งที่ปู่คุยกับนักข่าวช่องแปดก่อนฮะ
ใช่ อืม
โอเค
อืมพ่อก็เลยไม่ล่ามเลย
หลังก็ไม่หลังเลย
หลังไม่ล่ามแล้ว
ไม่หลังเลย
ตอนล่ามนี้ล่ามตรงไหนพ่อล่ามล่ามนี้ล่าม
แต่ว่าเราก็แจ้งความ ถูกลั่นมาถูกเทศนา
เครื่องนี้อยู่กี่คนอยู่
มันไปแจ้งแต่ว่าผมถูก
อืมก็คือ โปไม่ได้ทุบ
มาถูก
ถึงนี้อยู่กันสองคนโปกับล้านเนี่ย
เดือดร้อนนะ
ครับ
ในพวกเรื่อง
อืม
ในเราเล่นมือมันพูดไม่ได้จริงเลยนะ
ผู้ชมครับฟังไม่รู้เรื่องเพราะ
ครับ
อืม
ปู่พูดเหมือนเสียงในลำคอแปดสิบเจ็ดจะเก้าสิบคุณผู้ชมอาจจะลืมเรื่องหนึ่งไปแล้วเด็กคนนี้พ่อกับแม่ติดคุกในคดีฝังศพลูกย้อนภาพกลับไปคุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมฮะเมื่อไม่นานมานี้มีครอบครัวหนึ่งลูกห้าเดือนตายแม่กับพ่อคุยกันว่าเออตามภาษาโบราณเอาไปฝังดินดีกว่าสุดท้ายทั้งพ่อทั้งแม่เอาลูกห้าเดือนไปฝังดินก็คือพ่ออัมพรกับแม่สุนิสาคุณผู้ชมฮะนี่คือภาพคดีเก่าตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยนะฮะ
ใช่ เจ็ดกันยา
ตอนนั้นเนี่ยน้องซีต้าถูกฝังดินถ้าจำกันได้และเปิดคลิปวันนี้เด็กที่โดนตีวันนี้ขึ้นมาด้วยฮะ
ค่ะ
เขาคือลูกถูกไหม
ใช่
ของครอบครัวนี้
ใช่
คุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่าพ่อกับแม่ถูกจับแล้ววันนี้เหลือแต่ปู่ปู่ก็ไม่รู้จะเลี้ยงหลานยังไงคุณผู้ชมฮะเพราะปู่แปดสิบเจ็ด
ค่ะ อืม
เด็กวิ่งออกมาหน้าบ้านปู่ก็เลยจับล่ามโซ่แล้วก็เฆี่ยนทุกวัน กลายเป็นว่าครอบครัวนี้เด็กคือน้องห้าขวบปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมฮะน่าสงสารที่สุด
น้องตูน
วันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทางเจ้าหน้าที่พม.เขาเลยต้องไปเยี่ยมปู่แล้วรับเด็กนะฮะเอาไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยเพราะพ่อกับแม่ติดคุกคดีฆ่าอย่าเรียกว่าฆ่าเอาศพลูกไปฝังดินโดยไม่แจ้งเจ้าหน้าที่อ้าวนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น
ฝัง